สวัสดีครับ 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 อันนี้เป็นน้องๆจากระดับชั้นอะไรครับ โอเค โอเค น้องๆมสอง เยี่ยม สำหรับฐานนี้อ่าสำหรับฐานนี้ของพี่เนี่ยจะเป็นฐานเกี่ยวกับในเรื่องของการขายขยะรีไซเคิล ถ้าเกิดดูจากภาพนี้คิดว่าพี่ทำอาชีพอะไรครับ รับซื้อขยะ วงพาณิชย์ ถ้าเห็นจากภาพคิดว่าพี่ทำอาชีพอะไรครับ แจ๋วมากถูกต้องครับเดี๋ยวพี่ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยพี่ชื่อพี่เก่งนะครับผมพี่เนี่ยเปิดร้านรับซื้อขยะรีไซเคิลอ่า หน้าที่ของร้านพี่เนี่ยคืออะไร หน้าที่ของธุรกิจพี่คือการรับซื้อของที่อยู่บนโต๊ะเหล่านี้แหละครับซื้อของพวกนี้มาแต่พี่ไม่ได้มารีไซเคิลเองพี่ซื้อเข้ามาแล้วพี่ก็มาแยกประเภทแล้วก็ส่งไปให้กับโรงงานเพื่อเอากลับมาผลิตใหม่ผลิตเป็นอะไรผลิตเป็นเก้าอี้แบบนี้ ผลิตเป็นโต๊ะแบบนี้ผลิตเป็นไอ้เจ้า ทีวีพลาสติกทีวีสีดำๆแบบนี้ผลิตเป็นเศษเหล็กแบบนี้ผลิตเป็นแอร์แบบนี้ก็คือเอาวัตถุดิบจากพวกที่เราเห็นอยู่บนโต๊ะนั่นแหละครับเอามาเข้ากระบวนการรีไซเคิลเป็นวัสดุต่างๆเอามาใช้ใหม่ อ่าอันนี้ก็จะเป็นร้านพี่ร้านพี่เนี่ยจะอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ประชาจีนใกล้ๆกับโรงเรียนเซนต์นิโกลาครับผมใกล้ๆกับแอททีคอนโดเป็นโกดังสีเขียวมีใครเคยเห็นไหม แจ๋วอ่าขอบคุณมากแล้วครับเคยแวะไปไหม <laughs> ว่างๆลองเข้าไปเที่ยวโอเค ทีนี้ขยะคืออะไรมีใครตอบพี่ได้บ้าง สิ่งที่ไม่ใช้สิ่งที่เหลือใช้ เยี่ยมมาก พี่จะขอ ขวดน้ำขวดนี้ก็ได้ไอ้กระป๋องกับขวดน้ำนี้ก็ได้โอเค อันนี้มันเป็นขยะไหมครับ เป็นขยะใช่ไหมแต่ถ้าเกิดน้ำขวดนี้มีน้ำอยู่เต็มขวดเลยแล้วก็ปิดฝาแล้วก็วางไว้ในห้างเป็นขยะไหมครับ <laughs> อ่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีน้ำอยู่เต็มขวดเลยแล้วมันวางอยู่ในห้างแล้วมันเป็นสินค้าใหม่ที่พร้อมขายเนี่ยแบบนี้จะเป็นขยะไหมครับ อ่าใช่เพราะฉะนั้นถ้าเราตีความง่ายๆก็คือขยะก็คือสิ่งที่หมดประโยชน์จากชีวิตเราแล้วหรือเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ใช้แล้วแค่เราไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นประหยะเป็นขยะแล้วครับผมอ่าแต่มันก็ยังไม่ได้หมดประโยชน์เลยสักทีเดียวเพราะว่ามันก็ยังสามารถนำมาขายเพื่อเพิ่มมูลค่าได้ น้องๆเคยเห็นไอ้ถังขยะสีๆแบบนี้ไหมครับ คุ้นตาไหมครับคุ้นตาเนาะ โอเค ทีนี้ถังสีเหลืองเราทิ้งขยะพวกอะไรครับ รีไซเคิล ถ้าทางถังสีน้ำเงินขยะทั่วไป ถ้าถังสีเขียว ขยะเปียกถ้าเป็นถังสีแดง ขยะอันตรายปรบมือให้ตัวเองครับเก่งมากครับ ที่ตอบนี่อันนี้ไม่ได้เป็นเพราะเขาเขียนไว้ใช่ไหมครับโอเค <laughs> เราเนี่ยจะรู้ว่าถังสีเหลืองเนี่ยทิ้งพวกขยะรีไซเคิลอ่าแล้วไอ้เจ้าขยะรีไซเคิลที่เราจะเอาไปทิ้งในถังสีเหลืองเนี่ยที่เราจะเอามือเราหยิบทิ้งลงไปนะไหนมีใครบอกพี่ได้บ้างว่าเราจะเอาอะไรใส่ลงไปในถังได้บ้าง ซองขนมจะเป็น อ่าที่เป็นรีไซเคิลจะเป็นอะไรบ้างครับผม พลาสติกถูกต้องครับพลาสติกกระป๋องถูกต้องครับขวดแก้วถูกต้องครับทีนี้ สีน้ำเงินล่ะสีน้ำเงินเราทิ้งอะไรลงไปได้บ้าง ซองขนมถูกต้องครับ โฟม ไอ้พวกกล่องโฟมกล่องข้าวเป็นกล่องโฟมนะครับผมอ่าเราจะสามารถทิ้งในถังสีน้ำเงินได้ต่อไปถังสีเขียว เศษอาหาร เศษอาหารพวกเปลือกผักผลไม้ พวกก้างปลาต่างๆหรือเป็นขยะที่มันสามารถย่อยสลายได้เองโดยที่ไม่ต้องไปผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อะไรแค่ ให้มันเอาเอาไปย่อยสลายได้เองสองถังนี้จะเป็นสองถังที่คนจะนิยมทิ้งผิดมากเลยถังสีน้ำเงินกับถังสีเขียวเนี่ยอ่าเพราะว่าอะไร ย้ำอีกครั้งนะครับถ้าเกิดเป็นพวกโฟมหรือเป็นพวกของที่มันต้องที่มันย่อยสลายเองไม่ได้ครับเช่นโฟมถุงขนมต่างๆอ่าพวกนี้เอาไปทิ้งไว้ใน ถังสีน้ำเงินแต่ถ้าเป็นพวกขยะที่มันสามารถย่อยสลายเองได้เนี่ยก็จะทิ้งในถังสีเขียวแล้วถังสีแดงล่ะถังสีแดงเราสามารถทิ้งอะไรไปได้บ้างครับ แบตเตอรี่ถ่านไฟฉาย ของมีคมได้ เข็มฉีดยาถูกต้องใช่พี่จะบอกว่าคนเนี่ยชอบสับสนกันว่าเข็มฉีดยาเนี่ยเอาไปทิ้งในขยะรีไซเคิลได้ไหมพี่จะบอกว่าไม่ได้นะครับเข็มฉีดยาเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุอันตรายเพราะว่ามันมีการใช้ไปแล้วเพราะฉะนั้นต้องทิ้งในถังสีแดง แล้วก็มีอะไรอีกถ่านไฟฉายใช่ไหมครับถ่านแบตเตอรี่แบตเตอรี่ต่างๆโทรศัพท์มือถือล่ะโทรศัพท์มือถือถ้าเราจะทิ้ง ถ้าเราจะทิ้งเราควรจะทิ้งในถังสีไหนครับ สีแดงถูกต้องครับไอ้พวกที่มันเป็นแบตเตอรี่หรือเป็นพวกขยะอิเล็กทรอนิกส์ที่มันเป็นสีเขียวๆอันตรายอย่างเงี้ยคนนี้ควรจะทิ้งในถังสีแดงนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพี่ปฏิฐานของพี่เนี่ยพี่ได้รับมอบหมายมาให้แนะนำในเรื่องของเน้นไปในขยะรีไซเคิลแล้วก็ในเรื่องของการขายขยะ เพราะฉะนั้นพี่ขอย้ำอีกครั้งว่าขยะรีไซเคิลเนี่ยสิ่งที่จะเอาเขาทิ้งลงไปได้เนี่ยก็จะได้แก่สิ่งที่อยู่บนโต๊ะของเราเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกขวดแก้วเศษเหล็กที่ไม่ใช่พวกเข็มฉีดยาไม่ใช่ใบมีดนะครับผมพวกนี้สามารถได้และสามารถเอาไปทิ้งไว้ได้กระป๋องโลหะได้พวกกระป๋องอลูมิเนียม กล่องกระดาษลังสีน้ำตาลนะครับสามารถเอาทิ้งลงเข้าไปได้ อ่า ทีนี้เราลองมาเดาเล่นๆกันไหมว่า คนปกติอย่างพวกเราเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยเราผลิตขยะกันกี่กิโลกรัมต่อวัน หนึ่งจุดเก้าสี่ ใช่แต่เป็นคำตอบที่ใช่มากเลยนะเพราะว่าทางกรมควบคุมมลพิษเขามีการทำ research ออกมาแล้วค่าเฉลี่ยของการสร้างขยะของในประเทศไทยเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมต่อคนต่อวันนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดในบ้านเราเนี่ย ไหนมีใครที่แบบในบ้านมีเกินห้าคนไหมที่เป็นครอบครัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับเช่นมีคุณพ่อคุณแม่พี่เกินห้าไหมครับ มีประมาณกี่คนนะครับผม เก้าคนอ่าอย่างถ้าเป็นกรณีของครอบครัวใหญ่เงี้ยถ้าเราลองคิดเล่นๆว่า ลองคูณได้แค่หนึ่งกิโลก็ได้คูณง่ายๆเท่ากับว่าหนึ่งวันเนี่ยบ้านเราเนี่ยจะสร้างขยะประมาณวันละเก้ากิโลกรัมกว่าๆแล้วคนไทยเนี่ยจากจากผลวิจัยนะครับเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยสร้างขยะเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน กว่าตัน จะทำยังไงให้มองเห็นภาพน้องจำไอ้รถสิบล้อขนของได้ไหมครับ รถสิบล้อขนของอ่ะรถสิบล้อหนึ่งคันอ่ะมันจะบรรทุกได้แค่สิบห้าตัน แค่สิบห้าตันน้ำหนักบรรทุกนะครับแล้วถ้าเกิดเขาจะต้องขนขยะเนี่ย เจ็ดหมื่นสามพัน กว่าตันเนี่ยมันจะต้องใช้รถสิบล้อประมาณกี่คัน พี่ว่ามันน่าจะใหญ่มากกว่าจังหวัดพิโลกถ้าเอามาจอดเรียงกันต่อกันนะน่าจะใหญ่กว่าจังหวัดพิโลกทั้งจังหวัดเรารวมกัน ต่อมามา ทีนี้ฐานของพี่เนี่ยไฮไลท์มันจะอยู่ตรงนี้ น้องๆเห็นขยะที่วางอยู่บนโต๊ะตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เนี่ย พี่เนี่ยเอาขยะมาเป็นตัวอย่างเนี่ยทั้งหมดสามประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือพวกกระป๋องโลหะทางด้านนู้นนะครับผมกระป๋องโลหะประเภทที่สองก็จะเป็นพวกสมุดอ่าพวกสมุดฉีกสมุดฉีกแบบนี้ โทษนะครับ อ่าพวกสมุดหนังสือกระดาษแบบนี้แล้วก็ประเภทที่สามเนี่ยก็จะเป็นพวกขวดพลาสติกต่างๆประเภทพลาสติกต่างๆโอเค เราจะมาเริ่มจากประเภทที่หนึ่งก่อนเลยสมุด โทษนะครับ อ่ะอันเนี้ยเราน่าจะคุ้นเคยกับสมุดที่เราใช้เขียนแบบนี้ใช่ไหมครับผม ไอ้พวกเนี้ยมีใครเคยเอาสมุดแบบเก่าๆของเราไปขายบ้างไหมฮะ ปกติเอาไปขายไหมครับ อ่าพี่จะบอกว่าพวกพวกสมุดเก่าๆแบบเนี้ยครับผมถ้าถ้าเราเอาไปขายแบบเนี้ยเอาไปขายเป็นเล่มๆแบบเนี้ยมันจะตกอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณสองบาทจนถึงสามบาทถ้าไปขายเป็นเล่มแบบนี้นะครับแต่ แต่ถ้าเกิดเราเปิดมาแล้วข้างในเนี่ยมันเป็นเนื้อสีขาวมันเป็นเนื้อกระดาษสีขาวอ่ามันเป็นเนื้อกระดาษสีขาวแบบนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรือจะเป็นแบบ อันนี้อ่านี่สมุดรายงานที่เป็นเนื้อสีขาวแบบนี้นะครับผมขอให้เป็นเนื้อสีขาวเราทำการ ฉีก ฉีกแยกกระดาษเนื้อสีขาวกับแยกปกออกมาเพราะว่าถ้าเกิดเราเอามาขายเป็นเล่มเนี่ยมันจะตกประมาณ สองถึงสาม บาทเวลาเราฉีกปั๊บไอ้ปกแบบเนี้ย สองถึงสาม บาทแต่ไอ้แบบเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณสี่บาทจนถึงหกบาท เราแค่ฉีกมันออกมามูลค่าของมันเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวหนึ่ง อ่าสำหรับสำหรับสำหรับประเภทต่อไปสำหรับประเภทต่อไป พี่อยากจะให้น้องๆเนี่ยดูตรงกลับไปบ้านนะครับแล้วก็ดูตรงก้นของบรรจุภัณฑ์ที่เป็นพลาสติกต่างๆ เขาเนี่ยจะมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมแล้วก็จะมีตัวเลขอยู่ตรงกลาง จะมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมแล้วก็มีตัวเลขอยู่ตรงกลางตรงตรงตรงก้นของบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะครับพวกพลาสติกต่างๆอ่ามีไหมฮะที่เป็นที่เป็นสามเหลี่ยม โอเคถ้าเป็นเพกแบบนี้ดูตรงจุดตรงนี้ก็ได้ครับถ้าเป็นขวดเพกพวกแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นหลอดเป่ามันก็จะมีจุดแบบนี้อ่า อ่าใช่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 ครับนี่เบอร์หกอันนี้เบอร์หก เขาจะมีเขาจะมีตัวเลขแล้วก็มีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมอยู่ใช่ครับตรงแก้วก็มีเหมือนกันอ่า พลาสติกนะครับประเภทนะครับที่เป็นที่เป็นตัวเลขนะครับเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสี่ เลขห้าแล้วก็เลขหกเนี่ยสามารถเอามาขายได้ทั้งหมดเลยยกเว้นแค่เลขสามประเภท พี วี ซี เพราะว่า พี วี ซี เนี่ยคุณภาพเนื้อของมันต่ำเขาก็เลยไม่ค่อยนิยมเอากลับมารีไซเคิลใช้ใหม่ ถ้าเกิดเป็นสายรักโลกเนี่ยอย่างเช่นอ่าอย่างอย่างครอบครัวพี่เป็นสายรักโลกเนี่ยเวลาที่พี่เลือกซื้อเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ต่างๆเนี่ยพี่ก็จะเลือกสินค้าหรือเลือกเลือกยี่ห้อสินค้าหรือเลือกแบรนด์เนี่ยที่เขาใช้วัสดุที่เป็นสามารถขายรีไซเคิลได้หรือว่าสามารถรีไซเคิลได้ง่ายอะไรเงี้ยครับผมจะได้เป็นการช่วยกันลดขยะของประเทศเราไปด้วยอ่า ทีนี้พลาสติก ถ้าสมมุติว่าเราเอาพลาสติกเนี่ยมาขายรวมกันทั้งหมดไม่คัดแยกเลยเนี่ยมันจะตกอยู่เนี่ยบางร้านเนี่ยก็จะซื้ออยู่ที่สองบาทจนถึงสี่บาทห้าบาทแต่แต่ ประเภทที่หนึ่งประเภทที่หนึ่งที่พี่อยากให้แยกออกมาคือตัวนี้ พวกขวดโพลาริสขวดขุ่นใสๆแบบนี้ แยกออกมาจากพลาสติกรวมเพราะว่าไอ้พลาสติกแบบนี้เขาจะรับซื้อกันอยู่ตั้งแต่เจ็ดบาทจนถึงแปดบาท และไอ้แบบถ้าเกิดรวมกันมาเนี่ยจะจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งบาทจนถึงห้าบาทแล้วแต่ช่วงเวลานะครับแต่ไอ้แบบนี้มันจะเริ่มตั้งแต่หกบาทขึ้นไปเลยมันเคยสูงสุดอยู่สิบสองบาทไอ้พวกขวดขุ่นๆแบบนี้ อ่า ประเภทถัดมาที่อยากจะให้น้องๆแยกออกมาก็คือเดี๋ยวพี่ขอขวดน้ำดื่มนี้หน่อยนะครับ ขวดน้ำดื่มใสแบบนี้ที่เราควรจะแยกออกมาจากพลาสติกรวมเวลาเราขายนะครับผมเพราะว่าพวกขวดน้ำดื่มใสๆแบบนี้ราคาเริ่มต้นเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่หกบาทขึ้นไปเลย อ่าในขณะที่ถ้ารวมมาเนี่ยมันจะได้ตั้งแต่หนึ่งบาทจนถึงไม่เกินห้าบาทแต่ถ้าแยกมาเนี่ยแน่นอนเริ่มต้นที่หกบาทแน่นอน แต่ข้อควรระวังตอนนี้ข้อควรระวังของพวกขวดน้ำดื่มใสแบบนี้นะครับก็คือ ดูในมือพี่ดีๆนะ ข้างนี้ที่อยู่ในมือพี่เนี่ยกิโลกรัมละหนึ่งบาท แต่ในมือพี่ข้างนี้กิโลกรัมละหกบาทขึ้นไป มันเป็นเพชรใสเหมือนกันน้องเห็นความแตกต่างอะไรของมันบ้างครับ อ่า ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ข้างซ้ายเนี่ยเขาจะมีการสกรีนหมึกสกรีนสีลงมาบนขวดเนี่ยอ่าพวกเนี้ยเวลาที่โรงงานเอากลับไปรีไซเคิลใช้ใหม่อ่ะคุณภาพความใสของเนื้อมันจะลดลงเพราะว่ามันมีสีผสมเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเอามาขายรวมกันแบบนี้เวลาไปขายตามร้านเนี่ยมันจะได้กิโลกรัมละหนึ่งบาท แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะแยกไอ้แบบนี้ออกมาแล้วเอาแบบนี้แยกออกไปเลยอ่าเพื่อที่เราจะได้ขายได้หกบาทขึ้นไป ทีนี้ สินค้าตัวนี้อันเนี้ยเป็นช่วงที่มาใหม่และคนกำลังสับสนกันมากพวกกระป๋องโลหะต่างๆกระป๋องโลหะเนี่ย ในด้านมือในด้านนี้ของมือพี่นะ มันจะรับซื้ออยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละสามบาทจนถึงสี่บาท แต่ยี่ห้อเดียวกันยี่ห้อเดียวกันรสชาติเดียวกันสีเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างอันนี้สามบาทจนถึงสี่บาทไอเนี่ยเริ่มต้นที่สี่สิบบาท กิโลละสี่สิบบาทรับซื้อกิโลละสี่สิบบาท แต่ถ้าน้องใส่รวมกันมามันจะกิโลกรัมละสามบาทถึงสี่บาทดูยังไง ไอ้ในมือข้างนี้ของพี่เนี่ยเป็นกระป๋องเหล็ก ในขณะที่ข้างนี้จะเป็นกระป๋องอลูมิเนียม เราจะต้องแยกกระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยออกมาจากกระป๋องเหล็กทุกครั้งเวลาเราขาย สามบาทกับสี่สิบบาทราคาต่างกันเยอะมากวิธีการดูดูยังไงสมมุติว่าเราไปในห้างสรรพสินค้า แล้วเราไม่สามารถบีบดูได้ใช่ไหมครับเพราะเราบีบเนี่ยโอเค เนื้อเหล็กมันจะแข็งกว่าอลูมิเนียมมันจะอ่อนกว่า แต่เราไปในห้างเราไม่สามารถบีบได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการสังเกตอันที่หนึ่ง ดูบริเวณก้นของกระป๋องของเขาครับดูบริเวณก้นกระป๋อง กระป๋องเหล็กเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นตูดเป็นตูดตัดแบนๆไปเลย เห็นไหมครับกระป๋องเหล็กจะเป็นลักษณะตูดตัดแบนๆในขณะที่กระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยเขาจะเว้าตรงก้นเข้าไปกระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระป๋องน้ำอัดลมกระป๋องกาแฟ กระป๋องพวกขวดไอ้กระป๋องกระป๋องเครื่องดื่มชูกำลังอะไรเงี้ยมันก็ถ้าเป็นอลูมิเนียมมันจะเว้าเข้าไปอ่า อันนี้เป็นวิธีการดูและน้ำหนักใช่ weight ของเขาต่างกัน น้ำหนักต่างกันอันนี้ลองลองกระป๋องเหล็กดูก็ได้ครับ น้ำหนักต่างกันต่างกันใช่แล้วก็ความความหนา ใช่ แต่เป็นยี่ห้อเดียวกันเป็นสีเดียวกันอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเวลาที่คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่จะเลือกซื้อเนี่ยพี่ก็อยากจะให้ซื้อเป็นตัวอลูมิเนียมดีกว่าเพราะเราขายได้แพงกว่า เรามีการวิธีการดูยังไงถ้าเกิดเราดูตรงก้นไม่ได้ลองบีบดูไม่ได้ ตรงกระป๋องของกระป๋องรุ่นใหม่อะครับ เขาจะเขียนไว้เลยว่าฉันรีไซเคิลได้แล้วก็ฉันเป็นอลูมิเนียม อ่าลองลอง ได้ครับ อ่ามันจะเขียนไว้เลยว่าฉันรีไซเคิลได้ลองลองสังเกตที่กระป๋องกาแฟครับส่วนใหญ่ตัวนี้เราจะเจอในกระป๋องกาแฟใช่ใช่ใช่ มันจะมีสัญลักษณ์ว่าฉันรีไซเคิลได้เป็นอลูมิเนียม อ่าถ้าเกิดเราไม่สามารถบีบได้ไม่สามารถยกขึ้นมาดูได้อ่าเราอาจจะดูตรงตรงโลโก้ตรงสัญลักษณ์ของเขาก็ได้เช่นกันนะครับผม เดี๋ยวพี่ขอทวนอีกทีนึงยังพอเหลือเวลาอีกสิบนาทีสุดท้ายขอทวนอีกทีนึง อ่าเริ่มจากกระดาษก่อนเลย เริ่มจากกระดาษก่อนเลยกระดาษเนี่ยพี่จะขอย้ำกับกับน้องๆพวกเราอีกครั้งนะครับว่าเวลาทุกครั้งที่เราจะเอาพวกสมุด นะหรือว่าเป็นพวกรายงานพวกนี้เวลาเอาไปขายอ่ะพี่อยากจะให้เราเนี่ยช่วยกันฉีก แยกเนื้อสีขาวกับแยกไอ้กระดาษปกสีๆออกมาก่อน อันเนี้ยสองบาทจนถึงสามบาทไอเนี้ยมันเริ่มต้นตั้งแต่สี่บาทขึ้นไปราคามันต่างกันเป็นเท่าตัวนะครับผมเพราะถ้าเกิดเรามาขายรวมกันแบบนี้แน่นอนเขาต้องซื้อเราเป็นกระดาษกระดาษสีอยู่แล้วเพราะว่าเขาต้องเอาร้านของเก่าจะต้องเอาไปฉีกแยกออกมาถูกไหมครับเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถไปขายได้กำไรต่อ สำหรับสินค้าที่สองประเภทพลาสติกสิ่งที่เราจะต้องแยกออกมาได้แก่อะไรบ้างหนึ่งขอทวนอีกครั้งหนึ่ง พวกขวดน้ำดื่มโพลาริสอันเนี้ยแยกออกมาใส่ถุงแยกออกมาเลยเพราะว่ามันจะเริ่มต้นตั้งแต่เจ็ดบาทขึ้นไปอ่าพวกนี้นะครับผม ถัดมาที่จะต้องแยกออกมาคือ ขวดน้ำดื่มใส แต่ข้อควรระวังของขวดน้ำดื่มใสเนี่ยก็คือ ต้องระวังเจ้าที่มันมีการสกรีนสีสกรีนหมึกลงไปบนขวดอ่าไอ้พวกนี้แยกออกมาเลยแยกมันออกไปเลยเพราะว่ามันถูกกว่าพลาสติกรวมอีกจะได้ไม่ต้องไปถูกร้านของเก่าเนี่ยตัดน้ำหนักหรือว่าไปขอทอนน้ำหนักอะไรอย่างนี้ครับผมเราจะได้ไม่ถูกโกงเรื่องน้ำหนัก แล้วก็สำหรับสุดท้ายที่พี่บอกไปเมื่อกี้ก็คือเรื่องกระป๋อง กระป๋องอันเนี้ยราคามันต่างกันเยอะมากแล้วก็ตอนเนี้ย ลูกค้าของพี่หลายคนเนี่ยจะยังไม่รู้ยังสับสนอยู่ในเรื่องของกระป๋องโลหะกับกระป๋องอลูมิเนียมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้กลับไปบ้านไปบอกผู้ใหญ่ของเราว่าโอเคตอนนี้มันมีกระป๋องที่เป็นกระป๋องเหล็กกับกระป๋องอลูมิเนียมซึ่งราคาเนี่ยกระป๋องเหล็กเนี่ยมันจะอยู่สามบาทสี่บาทแต่ถ้าเป็นกระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยมันจะอยู่ที่สี่สิบบาท เราจะได้เอากลับไปบอกที่บ้านของเราอ่า อ๋อเอ่อถ้าเกิดเป็นพวกขวดขวดนมขวดแชมพูที่ที่เราไม่ได้แยกออกมาพวกนี้จะเป็นพลาสติกรวมสามารถใส่รวมกันไปได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวพี่ขอทวนประเภทพลาสติกอีกทีได้ไหมเมื่อกี้จำได้ไหมว่ามีประเภทอะไรบ้างที่ขายได้อันแรกคือเบอร์ เบอร์หนึ่ง สองสี่ ห้าห้าแล้วก็หกใช่หนึ่งสองสี่หนึ่งสองสี่ห้าหกจะขาดแค่เบอร์สามเบอร์เดียวที่เป็นประเภท พี วี ซี ไอ้พวกเบอร์สามเนี่ยเราจะเจอในไหนได้บ้าง เอ่อที่พี่เคยเห็นมานะจะเป็นขวดซีอิ๊วดำที่เป็นเบอร์สามแต่ว่าเหมือนเหมือนเขาก็ใกล้จะใกล้จะเปลี่ยนตัวบรรจุภัณฑ์แล้วแล้วก็อีกอันที่เจอก็จะเป็นพวกน้ำยาบ้วนปากครับผมอ่าที่เป็นที่เป็นใสๆแข็งๆหน่อยอ่ะมันจะแตกต่างกับไอ้ใสๆของเราที่เป็นเพชรมันจะเนื้อแข็งๆเหนียวๆกว่าเพราะนั้นเป็น พี วี ซี เขาจะไม่ค่อยนิยมนำกลับมารีไซเคิลกัน โอเคทีนี้ในส่วนสุดท้ายก่อนที่เราจะแยกกันไปเนี่ยพี่อยากจะบอกน้องๆว่าโอเควันนี้ของที่อยู่บนโต๊ะเราเนี่ยเราอาจจะมองว่ามันเป็นแค่ขยะมันไม่มีมูลค่าเท่าไหร่เอาไปขายก็ได้ไม่กี่ตังค์ แต่พี่จะบอกว่าในชีวิตของพี่เนี่ยตั้งแต่พี่เรียนมัธยมเรียนปริญญาตรีเรียนปริญญาโทจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยที่พี่เรียนปริญญาเอกอยู่เนี่ยค่าเทอมปริญญาเอกเนี่ยมันจะอยู่ที่เทอมละหนึ่งแสน หนึ่งแสนกว่าบาทปีนึงเนี่ยพี่จะต้องจ่ายค่าเรียนตัวเองเนี่ยปีละประมาณ สองแสน กว่าบาท ทุกบาททุกสตางค์ที่พี่ได้เรียนหนังสือที่พี่ได้กินข้าวที่พี่ได้อยู่ได้ใช้ได้นอนได้มีบ้านได้มีที่นอนได้มีแอร์นอนดีๆเนี่ยทุกบาททุกสตางค์ของพี่เนี่ยมาจากสิ่งที่อยู่ตรงข้างหน้าน้องๆเนี่ยแหละครับผม เกิดจากแค่เนี่ยแค่เราฉีกสมุดฉีกกระดาษให้มันมีส่วนต่างของเงินออกมาเกิดจากเราแยกพลาสติกออกมาให้มันมีส่วนต่างของเงินออกมาแยกกระป๋องออกมาให้มีส่วนต่างของเงินออกมานี่แหละครับแหล่งที่มาของสิ่งที่ทำให้พี่ได้มีกินมีใช้ได้เรียนหนังสือเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด พี่เหลือเวลาอยู่แค่ห้านาทีสุดท้ายก่อนที่เราจะแยกฐานกันเนาะพี่ก็อยากจะฝากกับน้องๆว่าไม่อยากให้มองข้าม ไม่อยากให้มองข้ามให้พวกพวกขยะหรือว่าสิ่งที่เราอยู่ใกล้ตัวของเราเพราะในอนาคตที่น้องๆโตขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในเรื่องการทำงานไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือโอกาสต่างๆอยากให้น้องลองไปสังเกตดูว่าบุคคลที่มีการประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากการมองเห็นคุณค่าของสิ่งใกล้ตัวเสมอ อ่าเพราะฉะนั้นฐานนี้ก่อนจากกันพี่ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกๆคนมากนะครับผมที่เข้าร่วมกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับแล้วก็กลับไปบ้านก็อย่าลืมช่วยกันคัดแยกขยะเอาไปขายหรือว่าคัดแยกให้ถูกต้องเพื่อจะได้ได้เงินเยอะๆสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อนออกก็เดี๋ยวเดี๋ยวฝากต่อแถวแล้วก็เดี๋ยวรับรับของที่ระลึก